ตกต่ำอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นที่มาของการที่ถูกคัดเกรดแล้วเอาไปเททิ้งแบบที่ว่านี้ ทั้งนี้ทั้งนั้น เขากำลังมีกิจกรรมนะครับทุกผู้ชมฮะที่จะจัดกิจกรรม หาทางที่จะให้ไปรษณีย์เข้ามามีทางช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทย
ก็มีแบ่งเป็น สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกคือออนไลน์ ออนไลน์เนี่ยซื้อมะม่วงได้ทั้งบนแพลตฟอร์ม ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม
อืม
หรือในแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ก็ได้ ภายใต้ชื่อมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านวังทับไซนี่คือแบบออนไลน์
อืม
อีกช่องทางก็คือออฟไลน์ค่ะ จะขายผ่านไปรษณีย์ไทยทุกสาขาทั่วประเทศ เปิดตัว Kick Off ไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นละ ส่งมะม่วงจากสวนของเกษตรกรทั้ง สิบสอง อำเภอของพิจิตร ห้า ตัน เพื่อจะนำไปส่งถึงมือผู้บริโภค
อืม
คือถ้าส่งวิธีนี้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงราคาดีขึ้นนะคะ
อ้าว
ราคาเนี่ยน้ำดอกไม้สีทองเกรดส่งออกขายได้ถึงกิโลละ หกสิบ บาท
อ้าว